เราติดไว้นานๆเนี่ยมันจะลอกไม่ออกครับทุกคนครับทีนี้วิธีการทำง่ายๆนะครับ ขูดอย่างนี้ครับแล้วทีนี้ไออะคริลิกตรงนี้มันจะเสียได้มันอาจจะทำให้เกิดแบบว่าเขาเรียกว่าเกิดปฏิกิริยาฟิวชั่นครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับผมพบกับผมนะอีกแล้วนะครับ Nachew Channel ครับวันนี้นี่ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการตรงนี้ครับนี่ฮะผมให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ นี่เนี่ยวันนี้ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่ผมจะแกะไอ้นี่ออกนะครับสติกเกอร์เนี่ยเวลาเราติดไว้นานๆเนี่ยมันจะลอกไม่ออกครับทุกคนครับมันจะติด มันจะติดแล้วมันจะดึงออกไม่ค่อยได้ทีนี้วิธีการทำง่ายๆนะครับพอดีมีคนเขาบอกมาครับซึ่งนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงโน้นนะครับ ต้องถือว่าอาจารย์ครับอาจารย์
Bang ya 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 Cina kak, oh kak Muna <laughs> kak betul.
ทีนี้เขาบอกว่าวิธีการทำนะครับคือคือ ใช้ไฟลนครับไฟลนแล้วมันจะดึงออกได้นี่เมื่อกี้ผมลนไฟไปรอบนึงละตอนนี้เราจะมาลองดูอีกทีเดี๋ยวผมจะลองลนดูนะครับว่าเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยผม ลนไฟไปนิดนึงเดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะครับทุกคนครับ
Okay.
อันนี้มันนานด้วยมันนาน
แกะไม่ออกเนี่ยฮะ เพราะว่าเราติดสติกเกอร์ไว้นานพอติดไว้สติกเกอร์ไว้นานเนี่ย
หลายปี
หลายปีเนี่ยทีนี้มันเวลาจะแกะออกเนี่ยมันแกะไม่ได้ครับทุกคน
นี่ไฟ อืมลอกออกแล้ว ง่ายมาก อืม
สองนาทีนะสองสามนาทีเกินสามนาทีนะ
ยัง
นี่นะครับทุกคน ก็คือมันนี่นี่ลนไฟไว้นิดนึงเมื่อกี้ครับพอดีกระดาษหมด แต่ว่าพอลนไฟปุ๊บเนี่ยมันจะออกมาเป็นแผ่นเลยเมื่อกี้มันออกไม่ได้ต้องใช้ขูดอย่างนี้ครับแล้วทีนี้ไออะคริลิกตรงนี้มันจะเสียได้เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆเขาบอกว่าเนี่ยนะ ช่างเคโรนะครับเนี่ย ช่างเคโรบอกให้ลนไฟครับเดี๋ยวเราจะลองลนไฟดูนะครับทุกคนครับเราลองลองลนอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองลนอันนี้ดูไฟติดนะครับเราจะลองลนนะครับทุกคน
Okay.
ลนให้มันเกิดความร้อนนะครับเพราะว่าผมคิดว่าส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจากว่าเวลาพอมันใช้นานๆปุ๊บมันจะแห้งพอมันแห้งปุ๊บในตัวหนังสือเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแห้งไปด้วยพอแห้งปุ๊บเนี่ยมันทำให้ความเหนียวมันจะติดมันจะเป็นเหนียว มันจะเหนียวที่ ที่อันเนี้ยที่สติกเกอร์ที่เราติดนะครับทีนี้อะคริลิกเนี่ยฮะ ทีนี้วิธีการของเขาก็คือเราเอามาลนไฟอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เกิดแบบว่า เขาเรียกว่าเกิดปฏิกิริยาฟิวชั่นครับปัง อ่าผมก็พูดมั่วไปนะฟิวชั่นหรือฟิวชั่นก็ผมไม่รู้ฮะอาจจะเป็นแฟชั่นก็ได้ไม่ใช่ฟิวชั่นนะครับทุกคน
อืม
<laughs> แล้วทีนี้เราก็เผาไปเรื่อยๆสักพักนะครับเดี๋ยวเราให้มันเขาเรียกว่า
อืมคลายเหรอะคะ
อ่าให้มันคลายให้มันคลายให้มันมันไม่เหนียวเกินอ่ะมันเกิดความเออเออ
อืมอืม
ความร้อนนะครับ เมื่อกี้ตอนจิ้มตอนแรกจิ้มไม่ค่อยออกเนี่ยโอ้โห มีโอกาสครับทุกคนครับมีโอกาส นะครับที่เมื่อกี้ที่ลอกที่ที่ลอกออกไม่ได้นะครับถ้าทุกคนเห็นเมื่อกี้ก็คือมันลอกออกไม่ได้เนาะ
มันติดมันติด
มันมันลอกปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเสี้ยงเสี้ยงเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมันจะไม่ออก ทีนี้เรามาแก้ให้มันเป็นแบบ นี่นี่เรามาดูกันนะครับทุกคน ว่ามันจะออกไหมเหมือนเมื่อกี้เรา
Okay.
อาจบางคนอาจจะยังไม่เชื่อบางเอ๊ะจริงหรือเปล่าเรามาดูจังหวะนี้ครับทุกคนครับ เราจะมาดูจังหวะซัดเต็มข้อลอดเต็มแข้งบอลตะแยงขึ้นออกไปข้างหน้านะครับเอ้ยไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่ฟุตบอลนะครับทุกคนแต่เราก็จะทำให้ดูนะครับนี่ฮะ
Okay.
เออ
เผื่อว่าทุกคนไม่ไม่ไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนตอนลอกนะครับทุกคน สามสองหนึ่งเรามาดูกันครับทุกคน ว่าจะได้หรือเปล่านะ
แต่ว่ามันร้อนอะ
มันต้องร้อนร้อนมันยังร้อนหน่อยหนึ่งฮ่านะครับทุกคนครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับเมื่อกี้ลอกแทบไม่ได้เลยนี่นี่พอร้อนๆปุ๊บเนี่ยจะลอกออกมาเลยครับทุกคนโอ้โห นี่ครับเป็นชิ้นมาเลยครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อทุกคนครับนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนครับที่ อาจจะเป็นถ้าเกิดว่าเราเราไปถามเจ้าของร้านเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่บอกก็ได้ครับแต่เรารู้วิธีมาปุ๊บเรา เอามาบอกทุกคนเนี่ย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 เห็นไหม อันที่เราไม่ได้ลอกไหนเห็นไหมเราไม่ได้ลนไฟเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดนะมันจะเหนียวมันจะไม่หนืด มันจะขาดมันจะขาด แต่พอออกไฟปุ๊บขาดปุ๊บเลยทุกคนโอเค
Okay.
ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็มาบอกวิธีการเอาเขาเรียกว่าเอาสติกเกอร์เก่าที่เราติดไว้ใน ติดไว้
มันแอคริลิก
ที่อะคริลิกนานๆนะครับเราจะลอกออกเนี่ยวิธีการเราจะลอกออกยังไง ก็คิดว่าทุกคนได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับทุกคนครับและอย่าลืมลองไปใช้กันดูนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ต่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวิธีการซ่อมพัดลมที่มันหมุนช้าเนี่ยหมุนไม่ค่อยหมุนเนี่ยเขาซ่อมยังไงนะครับอ่ะเราไปดูกันครับหลังจากนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับโอเคครับ
Okay.